ไส้กรอกเฮานี่เขามีสองสูตรเด้อพี่น้องเด้อไส้กรอกหมูนะครับแล้วก็ไส้กรอกวุ้นเส้นนะครับผู้ใหญ่บ้านตอนนี้เปิด pre-order แล้วเด้อพี่น้องเด้อเปิด pre-order ผู้ใดสนใจอยากอุดหนุนผู้ใหญ่บ้านรัสเซียกะ ทักข้อความมาเลยพี่น้องเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านสิลงกัน คิว อาร์ code นะครับของ ไลน์ นะครับหรือว่า WhatsApp ใต้คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับมื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านสิบมาทำไส้กรอกอีสานนะครับพี่น้องไส้กรอกอีสานสูตรหนึ่งกิโลนะครับพี่น้องเฮาเฮามาบอกวิธีปรุงกันจะๆเลยว่า เครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะครับพี่น้องสำหรับเฮ็ดกินเองนะครับอันนี้หมูบดหนึ่งกิโลนะครับอันผู้ใหญ่บ้านที่ใส่หมูบดแบบว่า ติดมันนิดหน่อยครับพี่น้องส่วนมากจะเป็นเนื้อล้วนนี่ติดมันนิดหน่อยเอาหนึ่งกิโลใส่ลงไปเลยพี่น้อง เราใช้สูตรหนึ่งกิโลนะหมูบดหนึ่งกิโลนะครับ แล้วแต่ผู้ใดอันสิมักอัน ใส่อันหมูหมูมันหลายๆหรือว่าอัน มันหน่อยมันหลายแล้วแต่พี่น้องเด้อ อันกระเทียมนี่ร้อยห้าสิบกรัมพี่น้องกระเทียมกับกระเทียมร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็รากผักชีนะครับประมาณสิบราก ใส่ไปแล้วครับพี่น้อง อันนี้ต่อไปก็เป็น รสดีนะครับรสดีนะครับสองช้อนชาพี่น้องหมูหรือไก่ก็ได้เด้อรสดีนี่ สองช้อนชา ชูรสหนึ่งช้อนชา น้ำตาลนะครับน้ำตาลหนึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆนะครับพี่น้องช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆเกลือนะครับเกลือหนึ่งช้อนชา นะครับ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับพี่น้อง สองช้อนโต๊ะ อันนี้ ซอสฝาเขียวนะครับช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะแล้วก็ต่อไปเป็นพริกไทยนะครับพริกใส่พริกไทยสองช้อนชาครับพี่น้องพริกไทยสองช้อนชาใส่ไปเลย บัดที่นี้เฮาซิมาข้นกันนะครับพี่น้อง ข้นให้หมูมันเข้าเครื่องนะครับ สูตรนี้คือสูตรลงตัวที่สุดเลยพี่น้องแซ่บ แล้วก็เครื่องนี่ เข้าเครื่องดีพี่น้องแล้วก็เครื่องมัน บ่ต้องหวงเครื่องได้เฮ็ดไส้กรอกนี่เพราะว่าถ้าหวงเครื่องแล้วไส้กรอกมันสิบ่แซ่บ นะช่วงนี้เฮาสิคนก่อนพี่น้อง ข้าวเหนียวหนึ่งนะครับพี่น้องข้าวเหนียวหนึ่งประมาณสี่ร้อยกรัมนะครับ ข้าวเหนียวหนึ่งสี่ร้อยกรัม ประมาณสี่ขีดแล้วพี่น้องสี่ร้อยกรัม คนไปเลยนะครับอันนี้เป็นไส้กรอก ไส้กรอกข้าวหรือว่าเป็นไส้กรอกหมูนะครับพี่น้อง แต่เป็นบ้านบ่ใส่ข้าวหลายหรอกพี่น้องใส่แค่นี้ล่ะ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อันนี้เฮา คนเรียบร้อยแล้ว โคเล่โคเล่ให้มันเข้าเครื่องกัน เขาเอิ่นว่าอย่างก่อโคตรบ่
คลุกเคล้า
เออคุกเขาโอ้ยภาษาไทยกับว่าเป็นมาเบิ่งอุปกรณ์เด้อบัดที่นี้พี่น้องอุปกรณ์ตัวนี้เฮาสามารถสั่งซื้อได้ที่ Lazada เด้อพี่น้องเด้อนี่ อุปกรณ์ยัดไส้กรอก ถ้าเฮาเฮ็ดกินเองหนึ่งกิโลเนี่ยพี่น้องเฮาก็แค่ ทำ เครื่องตัวไอ้สร้างเครื่องตัวนี้มาจากใน Lazada เด้อพี่น้องเด้อมีมันค้นหาคำว่าหยังก่อนเครื่องยัดไส้กรอกใช่ไหมอืม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอัน เชือก ที่เฮาใส่กันใส่เสือกไนลอนน้อยๆพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นใส่ ใส่ตัวนี้สามารถซื้อที่เอ่อแมคโครนะที่เขาบอกนะแมคโครหรือว่าตัวนี้อันตัวข่อยสั่งมาจากใน Lazada ได้พี่น้องสั่งมาจากใน Lazada ค้นหาค้นหา ค้นหาเลยนะอ่านใน Lazada คำว่า ไส้หมักเกลือเด้อสำหรับทำไส้กรอกใส่หมักเกลือสำหรับไส้กรอกเอาบัดทีนี้เฮาสิมายัดใส่ให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อว่า ไอ้ เฮาสิยัดแบบใดอ่ะ ยัด เดี๋ยวเฮาสิอันตักหมูใส่นี่ เดี๋ยวยัดไส้ก่อน ยัดใส่ก่อนพี่น้อง แต่ว่าถ้าอันตัวข่อย เฮ็ดขายตัวข่อยบ่ได้ซื้อใส่บ่ได้ใส่เครื่องยัดแบบนี้เด้ จะใช้เครื่อง ที่เป็นในเครื่องไฟฟ้าเนาะ เครื่องมอเตอร์
เครื่องบดหมู
เครื่องบดหมูมันไม่มีสำหรับเฮ็ดไส้กรอกอยู่นะพี่น้องเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง อันนี้ก็ เนี่ยสำหรับคนที่อยากทำกินเองนะพี่น้อง สำหรับคนที่อยากเฮ็ดกินเอง ได้เลย ของง่ายๆซ้ำนี่แหละพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวห้าสิบันไปถึงขั้นตอนการมัดเลยที่นี่พี่น้อง ถึงขั้นตอนในการมัดไส้กรอกแล้วพี่น้อง เฮาเออแล้วแต่เฮาเด้อว่าเฮาสิมัดอันไส้กรอกคอขนาดไหนพี่น้อง ข้อยก็สิมัด ขนาดนี้ มัดให้หมู่เจ้าเบิ่ง ขั้นตอนในการเฮ็ดในการทำ แต่ละขั้นตอน นี่สำหรับ คนที่อยากเฮ็ด กินเองพี่น้องสูตร
Иван.
สูตรหนึ่งกิโลเอาแมงว่านกับมาย้ำมือขึ้นพี่น้องเอ้ย แต่นายแท้ อ่ะ นี่พี่น้อง ไส้กรอกเขาก็สิมัดขั้นตอนได้แบบนี้ เดี๋ยวเขาไปพอกันอีกครั้งหนึ่งในไอช่วงที่เฮามัดเรียบร้อยเดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ เสร็จแล้วครับพี่น้อง พอเฮาไอ้มัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาเช็คเบิ่งเด้อว่าไอ้ช่องไหนมันมีลมพี่น้องเฮาคอยกระสิไอ้ จิ้มลมให้มันออกพี่น้อง ให้มันบ่มีลม นี่ จิ้มให้ลมออกทุกอันเลย ลมสิบ่ได้เข้าข้างใน ไอ้ไส้กรอกเฮานี่เฮามีสองสูตรเด้อพี่น้องเด้อไส้กรอกหมูนะครับแล้วก็ไส้กรอกวุ้นเส้นนะครับผู้ใหญ่บ้านตอนนี้เปิด pre-order แล้วเด้อพี่น้องเด้อเปิด pre-order ผู้ใดสนใจอยากอุดหนุนผู้ใหญ่บ้านรัสเซียกะ ทักข้อความมาเลยพี่น้องเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านสิลงอัน คิว อาร์ code นะครับของ ไลน์ นะครับหรือว่า WhatsApp ใต้คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้ออ่านกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่อัน ที่สนับสนุนผู้ใหญ่บ้านรัสเซีย กะ เพราะมีอันช่วงนี้มันเป็นอากาศร้อนนะพี่น้องเด้อ ถ้าเป็นไปได้อยากส่งแบบแช่เย็นดีกว่านะอ้วนนะ หรือในกรุงเทพปริมณฑลใครเอ่อเขตใดเขาส่งของไว้จังซี่นะพี่น้องคอมเมนต์คอมเมนต์มาแล้วก็ส่งข้อความมา ทักมาสื่อกับผู้ใหญ่บ้านเด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราสิไปตากพึ่งไว้สัก ครึ่งครึ่งชั่วโมง ให้มันแห้งก่อนไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ